ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับผมในมังงะเรื่องข้านี่แหละจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 35 นะครับ และก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ เอาละพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย หลังจากที่ฉันกับหวังดิงฟื้นฟูพลังได้ คุก 18 ชั้นที่ถูกป้องกันอย่างแน่นหนาก็ทลายอย่างง่ายดาย ฉันใช้เวลาไปพอสมควรในการใช้ดัชนีนิพพานกับนักโทษทุกคน แต่แน่นอนเลยว่านี่ต้องเป็นปัญหาไม่เล็กๆสำหรับลงเสี่ยวเทียนแน่ ฉันบอกให้พวกนั้นหนีกระจายตัวไปให้เร็วที่สุด แล้วช่วยกระจายข่าวออกไปด้วยว่า เสี่ยหยานอดีตเจ้าสำนักไทจีใต้หนีจากคนทรยศได้แล้ว เขาสาบานว่าจะมาทวงความเป็นธรรมจากลงเสี่ยวเทนสุนัขที่ทรยศพี่น้อง ร่วมสาบานเพื่อยึดตำแหน่งเจ้าสำนัก แต่ก็มีกลุ่มหนึ่งที่นำโดยหวังดิงตั้งใจจะล้างสำนักไทจีเพื่อไปแก้แค้นลงเสี่ยวเทียน ลงเสี่ยวเทียนหดโหไปอยู่ที่ไหนบิดาแกมาลงทันแล้ว ออกมาตายได้แล้ว ชื่อป้าเอ้ย ถ้าเจ้าสำนักไม่ออกไปข้างนอกแล้วก็ มันคงไม่ได้ใจขนาดนี้ ท่านเจ้าสำนักกลับมาแล้ว ในที่สุดท่านก็มาแล้ว หวังติงเจ้าออกมาจากคุกได้ยังไง อยากได้นักใช่ไหม กล้าเสนอหน้ามาหาข้าได้ซะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้ามาได้เวลาพอดี เอานี่ไปกินซะฝ่ามือเพลิงมารนี่มันวรยุทธ์อะไรกัน หวังติง ตอนที่เจ้าอยู่ในคุกมีเรื่องต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ข้าไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว ตอนนี้ ตายซะ สุดยอดร่างมารเป็นไปไม่ได้ นี่เจ้าทำลายสุดยอดร่างมารของข้าง่ายๆได้ยังไง เสี่ยหยานกระบี่ของลงเสี่ยวเทียนมันประหลาดนัก มาร่วมมือกันสู้มัน เสี่ยหยานไม่ใช่ว่ามันเป็นคนจิตใจดีมีคุณธรรมที่สุดเหรอ นี่มันถึงกับกล้าหลอกใช้ข้าแล้วหนีไป
เสี่ยหยานเจ้าหลอกใช้ข้า เสี่ยหยาน
ไม่ใช่ว่าพวกนี้ตอนถูกขังโดนทำลายวรยุทธ์ไปแล้วหรือ ทำไมพวกมันถึงฟื้นฟูพลังได้ หรือจะเป็นฝีมือเสี่ยหยาน ไอ้นั่นมันมีสมบัติอื่นนอกจากสร้อยหยกหรือไงกัน รับคำสั่งข้าจงไล่ล่าเสี่ยหยานค้นหาให้ทุกซอกมุม สังหารมันซะ โชคดีที่ฉันส่งไอ้สมองนกหวังดิงไปลองดูก่อน ฉันยังสู้ลงเสี่ยวเทียนพร้อมกับบีมานั้นไม่ได้แน่ พวกเจ้ายังไม่ใช่คู่มือของมัน อย่าได้ทำอะไรวู่วาม ถ้าเจอร่องรอยข้าจะจัดการมันเอง หลังจากงานชุมนุมห้าสุดยอดกระบี่ ถ้าจะไม่ผิดชุมนุมห้าสุดยอดกระบี่เป็นงานวรยุทธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ ดูเหมือนว่าลงเสี่ยวเทนอยากจะเป็นผู้ชนะในงานนี้ เขาจะได้โชว์ความน่าเกรงขามของเขาให้กับโลกวรยุทธ์โดนโกงแถมยังโดนสวมเขาแบบนี้ไม่มีใครทนได้แน่ วันนั้นแหละที่ฉันจะ level up แล้วมาแก้แค้นให้เจ้าของร่างที่งานชุมนุมห้าสุดยอดกระบี่เอง ตอนนี้ต้องไปหาแต้มกำเนิดก่อน ไม่กี่วันต่อมา นายท่านเซีย ครั้งที่แล้วท่านเขียนบทกวีให้หลู่เหยา ถ้าท่านไม่เขียนให้ข้าวันนี้ ข้าไม่ยกโทษให้ท่านแน่ นายท่านเซีย ข้าไม่รู้เลยว่าท่านจะรู้เรื่องดนตรีขนาดนี้ ข้าเล่นเสี่ยวเก่งมากเลยนะ ท่านอยากลองเอ้ย ฟังไหม นายท่านเสียนอนคนเดียวทุกคืนไม่เหงาหรือ พวกเรานักแสดงไม่ขายร่างกาย แต่หากเป็นท่านเรา สาวน้อยอย่าดันซี่
ได้รับแต้มกำเนิดอิจฉา
ข้าและพวกเจ้าพร้อมกันหลายคนไม่ไหวนะ
0.01แต้ม เจ้าเก๋าได้รับแต้มกำเนิดอิจฉา 0.01 แต้ม หลิวจินได้รับแต้มกำเนิดอิจฉา 0.01 แต้มเหวยเวยเวย
ได้รับแต้มกำเนิดเคารพรัก 0.01 แต้ม หลู่เหยา ได้รับแต้มกำเนิดเคารพรัก 0.01 แต้ม หงเซียง ได้รับแต้มกำเนิดเคารพรัก 0.01 แต้ม หงเหวย บ้าเอ้ย ทำไมสาวๆรอบตัวมันถึงสวย แล้วของพวกเราเป็นแบบนี้ ตัวจริงของมันเป็นใครกัน สาวๆถึงได้ติดใจกันขนาดนี้ นายท่านเสี่ยเมี่ยวเป็นอัจฉริยะ เขาทั้งเขียนบทกวีและบทเพลง ใช่ใช่ใช่ เขายังออกแบบท่าเต้นสอนแต่งหน้า ช่วยเพิ่มให้ธุรกิจของหอไปหัวแล้วยิ่งใหญ่หลายเท่าในไม่กี่วัน ตอนนี้ท่านกลายเป็นตัวตนที่ใฝ่ฝันของหญิงสาวทั่วเมืองแล้ว ฮะ นี่มันเป็นมนุษย์จริงๆเหรอ พวกป้ากาม เลิกพูดถึงมันเถอะ พูดอย่างอื่นกัน พวกเธอก็ไปเถอะเราไม่ต้องการเจ้าแล้ว เล่ากันว่าอดีตเจ้าสำนักไทจีเซียหยานหนีจากการกักขังแล้ว ปล่อยผู้ฝึกตนมารจากคุก 18 ชั้น เพื่อจัดการเรื่องในสำนัก สุดท้ายกลับหาตัวเซียหยานไม่เจอ แต่คนอื่นตายหมด ฮะ ตั้งแต่ลงเสียวเทียนได้ตำแหน่งเจ้าสำนักไทจีด้วยฝีมือมัน คนดีๆในสำนักก็ถูกกำจัด ไม่ก็ขับออกไปหมด พวกที่เหลือก็มีแต่พวกเลวๆ ปล่อยให้พวกนั้นกัดกันเองไปเถอะ เฮ้อเสียดายที่เขาทำไม่สำเร็จ ลงเสียวเทียนมันแข็งแกร่งมาก ขนาดล้มลงถงเทียนผู้นำของห้าสุดยอดสวรรค์ปัทภี แบบนี้จะมีใครในโลกจัดการมันได้อีก ได้รับแต้มกำเนิดเคารพนับถือ 0.01 แต้มเจ้าเก๋า ได้รับแต้มกำเนิดเคารพนับถือ 0.01 แต้มหลิวจิ๋ว ได้รับแต้มกำเนิดเคารพนับถือ 0.01 แต้มเหวยซงเทียน เมื่อกี้พวกนั้นมองฉันแบบไม่พอใจไม่ใช่เหรอ ทำไมเปลี่ยนอารมณ์ไวนัก สี่ผู้นำที่เหลือของห้าสุดยอดปัทภีประกาศแล้วว่าพวกมันจะรอลงเสียวเทียนมาที่ชุมนุมห้าสุดยอดกระบี่ในอีกไม่กี่วัน ถ้ามันกล้ามาสี่ปรมาจารย์ต้องร่วมมือกันสังหารมันโดยที่ไม่ห่วงเรื่องเสียหน้าแน่ หลายวันต่อมา ช่วงนี้หลังจากที่ฉันมาอยู่ที่หอนางลมเพื่อฝึกดัชนีกระบี่บุปผา ฉันยังจัดการพวกกลุ่มโจรแถวนี้เพื่อเก็บเกี่ยวแต้มกำเนิด สำนักไทจีตามหาฉันจ้าละหวั่นจนเหมือนเป็นการโฆษณาให้ฉันได้แต้มกำเนิดเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ ถึงแต้มกำเนิดจะมีไว้ใช้ก็เถอะ แต่ก็เสียดายที่ต้องมาใช้กับวิชาที่ฉันฝึกไปแล้วในโลกหลัก ฝึกสวรรค์ปกป้องถึงระดับเริ่มต้นไม่ยากเลย จากนั้นใช้แต้มอัพให้เลเวลสูงสุด จริงๆ ข้อดีของมันคือมันป้องกันอัตโนมัติซึ่งสุดยอดพลังแห่งเซนทำไม่ได้ แต่ถึงจะฝึกทั้งสวรรค์ปกป้องและสุดยอดพลังแห่งเซนพร้อมกัน ก็ไม่ได้เพิ่มความแข็งแกร่งของฉัน เพราะสองวิชานี้ใช้พร้อมกันไม่ได้ ดูเหมือนว่าถ้าฉันอยากจะเพิ่มการสะท้อนให้กับการป้องกันอันสุดยอดของฉัน ต้องใช้สร้อยหยกนั้นช่วยเท่านั้น ในที่สุดฉันก็ต้องพึ่งดัชนีกระบี่บุปผาในการยึดครองโลกนี้แล้วนะ วิชาที่ดีที่สุดในโลกนี้ล้วนอยู่ในระดับเดียวกับสุดยอดพลังแห่งเซน ไม่ว่าร่างทองไร้เทียมทานของลงเสี่ยวเทียนจะแกร่งแค่ไหน ระดับการฝึกฝนของเขาอย่างมากก็ขั้นที่ 4 ของระดับแรกเริ่มในโลกหลัก ดัชนีกระบี่บุปผาเป็นวิชาระดับก่อกำเนิดในโลกหลัก ยังไงก็เหนือกว่าวิชาพวกนี้มาก อีกอย่างถึงฉันจะแค่ขั้นที่ 3 ของระดับแรกเริ่ม แต่ปราณของฉันเป็นปราณบุปผาแล้ว ฉันว่าแค่ดัชนีกระบี่บุปผาระดับ 2 ก็ไร้เทียมทานในโลกนี้แล้ว ชุมนุมห้าสุดยอดกระบี่เป็นงานที่จัดขึ้น 10 ปีละครั้ง เป็นที่ที่ผู้แข็งแกร่งบนโลกมารวมตัวกัน ถึงจะชื่อว่าเป็นการชุมนุมแต่จริงๆ เป็นงานประลองอย่างหนึ่ง ในที่สุดผู้แข็งแกร่งที่สุด 5 คน จะถูกจัดเป็น 5 สุดยอดสวรรค์ปฐพี แล้วผู้แข็งแกร่งที่สุดในนั้นจะถูกเรียกเป็นจักรพรรดิของโลกวรยุทธ์ปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ที่ถูกเรียกว่า 5 สุดยอด เพราะงานชุมนุมถูกจัดบนยอดเขาประหลาดนี้ที่มี 5 ยอด ใช่เปล่าวะ ครั้งหนึ่งมีฟ้าผ่าลงมาถึงยอดเขา เกิดเป็นแอ่งของลักษณะของนิ้วมือ ซึ่งเพิ่งเข้าได้กับ 5 สุดยอดสวรรค์ปฐพี หลังจากชุมนุม 5 ปรมาจารย์ที่ถูกเลือก จะไปยืนอยู่บนแต่ละยอด เป็น 5 สุดยอดที่จะถูกยกย่องจากทุกคน ปรมาจารย์ทั้ง 4 ที่เป็น 5 สุดยอดสวรรค์ปฐพีครั้งก่อน ขนาดร่วมมือกันยังไม่อาจเป็นคู่ต่อสู้ของเขา 5 สุดยอดสวรรค์ปฐพีตนหลงเสี่ยวเทียนสังหารอย่างง่ายดาย จะมีใครในโลกล้มเขาได้อีก จากนี้ใครจะไปกล้าต่อกรกับลงเสี่ยวเทียนกับสำนักไทจีอีก จากนี้ไปโลกวรยุทธ์จะนับข้าเป็นสุดยอดปรมาจารย์ มีใครคัดค้านไหม ข้าคัดค้าน นั่นใครนะ เจ้าสำนักไทจี เซียหยาน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับมังงะเรื่องข้านี่แหละจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 35 นะครับ และสำหรับใครที่อยากจะไปอ่านนะครับ ก็ไปอ่านที่เพจของหาเรื่องแปลหรือลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ